สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนช่างใกล้ตัวครับผมเนาะ วันนี้ไม่ได้อยู่กับงานซ่อมรถหรือว่าซ่อมอะไรนะครับ วันนี้พามาดูบ่อกบของตัวเองนะครับผมเนาะ ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ อาชีพเสริมที่เราก็ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ได้ เป็นฟาร์มใหญ่เหมือนเขานะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเดือนผสมเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ ก็คือเดือนหนึ่งนะครับ เดือนพฤศจิกาธันวาเดือนกว่าๆนะครับ มันก็โตช้าครับผมเพราะเป็นหน้าหนาวเนาะ โตช้าแต่ก็พอโตอยู่นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูเรื่องของการเลี้ยงผ่าหนาวนะครับ เพราะว่าผมก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นะครับ คราวนี้ วิธีการของผมอาจจะไม่เหมือนที่อื่นก็ได้นะครับผมเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าเรียนรู้ใครเรียนรู้มันนะครับ เพราะว่าผมลองของท่านอื่นแล้วคราวนี้ ของผมมันก็ ผ่าหนาวไม่ได้ครับผมแม้กระทั่งการจำศีลนะครับ การจำศีลครับคือของผมอ่ะมัน สูญเสียเยอะนะครับ เพราะว่าการจำศีลน่ะ มัน ต้องสะอาดจริงๆนะครับไม่งั้นจะเป็นโรคขาบวมแดงกับท้องแดงนะครับ แล้วก็เสียนะครับถ้ารักษาไม่ทันก็เสียนะครับ อันนี้คือวิธีการของผมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นน้ำสีแดงนะครับแล้วก็ตัวเขาเป็นด่างๆเนาะ เห็นไหมครับ เป็นด่างๆที่เป็นด่างๆเกิดจาก นะครับ ที่เป็นด่างๆนะครับเกิดจากเห็นไหมครับ เกิดจาก ด่างทับทิมนะครับผม ที่ผมใช้นะครับ เข้าไปจับตามเมือกเขานะครับผมเนาะเพราะว่ากบเขาจะมีเมือก เอาไว้ ทำให้ตัวเองเขาทำให้ตัวเขาเองชุ่มชื้นนะครับ ทำ <coughs> ให้ตัวเองชุ่มชื้นนะคราวนี้ก็ ด่างทับทิมก็จะไปจับเมือกเขานะครับแล้วก็ถือโอกาสฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับผมเนาะ ก็คือการฆ่าเชื้อนะครับก็คือวิธีนี้เป็นวิธีการป้องกันโรค เท้าเปื่อย แล้วก็ ขาบวมแดง ท้องแดงนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากโรคนี้จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงหน้าหนาวเนาะ จะเป็นกันเยอะนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับผมว่าผมไม่ได้เอาเข้าจำศีลนะครับผมก็จะเลี้ยงผ่าหนาวไปนะครับก็คือใช้วิธีนี้นะครับสัก5 วันครั้งนะครับผม5 วันครั้งหนึ่ง จะล้างด่างทับทิมนะครับแต่ว่า ในการถ่ายน้ำก็จะ2 วันครั้งนะครับ แต่การเลี้ยงผ่านหนาวเราอย่าใช้น้ำลึกนะครับผม ใช้น้ำลึกไม่ดีนะครับ เพราะว่าอากาศตอนกลางคืนมันเย็นนะครับกบจะหนาวตาย เข้าใจนะครับผมกบจะหนาวตายเนาะ น้ำลึกกบหนาวตายนะครับแต่ถ้าน้ำตื้นๆเงี้ยกลางวันเขาได้แดดกลางคืนเขาก็น้ำครึ่งตัวเขาก็ไม่หนาวนะครับ แต่นี่คือผมก็ใส่เยอะหน่อยเพื่อให้เขาได้มุดนะครับมุดเพื่อให้เขาได้ โดนด่างทับทิมทั้งตัวนะครับถ้าเราให้น้ำตื้นปุ๊บ เขาจะได้แค่ช่วงท้องกับช่วงเอวช่วงหัวเขาจะไม่ได้นะครับ จะไม่โดนยาไม่โดนด่างทับทิมเนาะก็คือให้น้ำเยอะก่อนพอถึง เวลาเราก็ถ่ายให้มันพอดีพอดีคือพอดีอกเขานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการเลี้ยงผ่าหนาวแล้วก็การให้ด่างทับทิมนะครับ อย่าให้น้ำเยอะนะครับน้ำเยอะเขาหนาวตายนะครับกลางคืนอากาศเย็นนะครับ ด่างทับทิม5 วันล้างครั้งหนึ่งนะครับป้องกันนะครับโรคเท้าแดง ท้องแดงขาแดงนะครับ ฆ่าแบคทีเรียได้นะครับผมด่างทับทิมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเลี้ยงผ่าหนาวเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องที่ผมเคยดูหลายท่านที่ทำนะครับ ที่ว่าเอากบเข้าจำศีลนะครับ คือผมก็ ลองทำตามหลายๆท่านแล้วคราวนี้ ปัญหาคือนะครับปัญหาก็คือ กบน่ะ ที่ผมเอาเข้าจำศีลน่ะ เป็นโรคนะครับ เป็นโรค ท้องแดงขาแดงนะครับแล้วก็เสียนะครับ ก็อาจจะเกิดจากนะครับวัสดุที่เรามาใช้อาจจะไม่สะอาดพอนะครับหรือว่าความชื้นที่เราใส่เข้าไปในนั้นเพราะเรากลัวเขาจะ แห้งเนาะ จะแห้งไม่มีความชื้นในร่างกาย เราก็ใส่เข้าไปให้มันชื้นให้มันแฉะนะครับคราวนี้ เขาก็เสียนะครับเพราะว่าเขาเป็นโรคนะครับ เป็นโรคเท้าไอ้ท้องขาแดงท้องแดงนะครับ ผมก็เลยลองหลายวิธีทั้งฟางเอยทั้ง อะไรนะ แผ่นนี้ครับเอามาคว่ำนะครับเอามาคว่ำแผ่นหลังคานะครับเอาคว่ำเพื่อเขาอยู่ใต้นี้นะครับเนาะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นฟางปูไว้ให้เขาชุ่มชื้นให้เขามุดอะไรเงี้ยคือเขามุดอยู่นะครับแต่พอถึงเวลาปุ๊บ เขาจะเป็นโรค ก็คืออาจจะไม่สะอาดก็ได้ครับไอ้วัสดุที่มันเอามาทำเอามาให้เขานะครับ ก็หลายท่านก็ทำสำเร็จก็ถือว่าดีนะครับผมเนาะแต่ว่าผมทำไม่ได้ก็เลย ใช้วิธีในการเลี้ยงผ่าหนาวเอาสำหรับเพื่อนๆที่เอาเข้าจำศีลไม่ได้นะครับก็ลองวิธีแบบผมก็ได้ครับผมคือผ่าหนาวไปเลย นะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่ว่าให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับผมเนาะ นะครับ ได้ลองดู เพราะว่า ถ้ามันผ่าไม่ได้จริงๆมันก็ ถ้ามันจำศีลไม่ได้จริงๆอ่ะคือมันก็เสียดายกบนะครับคือเขาจะเสียหมดนะครับ แต่ก็รักษาได้ครับผมถ้าเราเห็นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดอาการหนักก็รักษายากนะครับผมเพราะพวกนี้ทำให้เขา บาดเจ็บแล้วเขาก็ไม่มีแรงแล้วก็ไม่กินอาหารแล้วก็ โรครุมเร้านะครับ ก็ผมเลือกวิธีนี้ครับผมเนาะกับการเลี้ยงผ่าหนาวนะครับ เลี้ยงน้ำน้อยนะครับ แล้วก็ เลี้ยงน้ำน้อยคือป้องกันเขาหนาวตายนะครับถ้าน้ำเยอะเขาจะหนาวตายกลางคืนเลี้ยงน้ำน้อย2 วันถ่ายน้ำครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็5 วัน แช่ด่างทับทิมนะครับเอาจนกว่าจะผ่านฤดู ธันวากับมกราไปนะครับผมคือผ่านหนาวไป ก็คือก็จบแล้วครับอาหารคือหวานให้แต่อย่าให้เยอะนะครับผมนะเพราะว่าบางตัวกิน มากกินน้อยมันไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากจะกินน้อยนะครับ กินแต่กินน้อยนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเลี้ยงผ่าหนาวอาจจะเป็นทางเลือก สำหรับท่านอื่นก็ได้ครับผมเนาะเป็นทางเลือกนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ายังไงก็มีความ เขาเรียกอะไร มีความเห็นที่แตกต่างก็แนะนำพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะกับ การเลี้ยงกบผ่าหนาวนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็ ล้างบ่อไป เมื่อวานนี้นะครับ ตัวนี้ก็ให้อาหารก็คือก็กินน้อยอยู่นะครับเพราะมันติดหนาวนะครับเนาะ เพราะว่าผสมช่วง ตุลาปลายตุลานะครับ ก็แนะนำนะผมถ้าเกิดเพื่อนๆผสมกบมือใหม่นะครับแต่มือเก่าเขาก็รู้แล้วครับว่าช่วงตุลานะครับ แนะนำมือใหม่นะครับผมช่วงตุลา ไม่จำเป็นหรือว่าไม่อยากจริงๆก็ไม่ต้องซื้อมาเลี้ยงนะครับผมเนาะหรือไม่ต้องซื้อมาผสมช่วงตุลานะครับผมเพราะว่าตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ช่วงเนี้ย กบเขาจะกินอาหารน้อยทำให้โตช้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือแนะนำนะครับว่า ไม่ควรซื้อมาเลี้ยงช่วงนี้นะครับ หรือไม่ก็มือใหม่ก็ไม่ควรผสมพันธุ์ช่วงตุลานะครับผมเนาะเพราะเขาจะโตช้า นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเนาะ ก็คือบ่อนี้ก็ อย่างที่บอกว่า มันหมดฤดูของมันเนาะผมก็เอามาเลี้ยงปลาดุกนะครับ ก็จะมีปลาดุกนะครับ นี่ครับปลาดุก แล้วก็จะบ่อนู้นก็เป็นบ่อว่างไปบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บ่อว่างนะครับผมเนาะ ก็ ประมาณนี้ครับผมเนาะสำหรับการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ผ่าหนาวนะครับ เพราะว่า หน้าหนาวก็ อย่างที่บอกว่าเขาจะกินอาหารน้อยพอหลุดหนาวปุ๊บ คราวนี้เราก็มาค่อยขุนอาหารอีกทีนึงนะครับผมให้เขาสมบูรณ์แล้วค่อยเอาทำการผสมอาจจะผสมช่วงต้นมีนาหรือว่ากลางมีนาเพราะกุมภาเขาก็หมด กุมภาก็ยังมีหนาวอยู่นะครับเพราะว่าปลายกุมภาเราก็เริ่มเขาก็เริ่มกินอาหารแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็มีเวลาขุนอยู่ประมาณเดือนกว่านะครับแล้วก็ เขาพร้อมสมบูรณ์แล้วก็ค่อยเอาผสมพันธุ์ นะครับผมเนาะโอเค คลิปนี้คงจบแค่นี้ครับผม ก็ ฝากติดตามด้วยครับผมเนาะเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับเพื่อนช่างใกล้ตัวนะครับ สวัสดีครับ